สวัสดีค่ะ ครูสิริจิตทองอลามนะคะ หรือที่เด็กๆรู้จักกันในนามของครูนกนะคะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนนารีวุฒิ ครูเนี่ยอยู่กับพวกเราเนี่ยนะคะ อยู่กับโรงเรียนเนี่ยมาประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่นานเนี่ยมันก็หมายความว่า ครูมีความ รู้สึกว่า โรงเรียนนะคะเป็นสิ่งที่ ให้ความรู้สึกที่ดีนะคะ โดยเฉพาะซิสเตอร์ผู้บริหารนะคะครูนกเนี่ยผ่าน คณะซิสเตอร์เนี่ยมาหลาย ท่านมาก เริ่มตั้งแต่ซิสเตอร์ฟรังซิสนะคะ ซึ่งครูนกประทับใจในซิสเตอร์มาก แล้วก็ต่อต่อมาก็มีซิสเตอร์หลายท่านนะคะที่ให้ความรู้สึกว่าโรงเรียนนี้น่าอยู่ ซิสเตอร์ให้ความรักกับคุณครูนะคะ ทุกทุกคน ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นหนึ่งในครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นการที่ครูนกได้อยู่มานานจน สามสิบ กว่าปีเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีความรู้สึกต่อคุณครูด้วย คุณครูเนี่ยก็ให้ความเป็นกันเอง ถึงแม้ว่าหน้าตาครูนกเนี่ยจะเป็นที่น่า เกรงขาม ต่อคุณครูหลายๆท่าน แต่ในใจแล้วครูนกไม่มีอะไรค่ะนะคะ เป็นคนใจดีใจดีนะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องกันนะคะ เป็นพี่น้องกัน เป็นลูกหลาน นะ แล้วก็นักเรียนเนี่ย สอนครูนกเนี่ยสอนมาตั้งแต่อนุบาลนะคะ เจอตั้งแต่เด็กๆ จนกระทั่งตอนนี้เด็กรุ่นแรกที่ครูสอนเนี่ยก็มาเป็นคุณครูที่นี่นะคะ เราก็ได้เห็นความก้าวหน้าความเจริญเติบโตของเขา
สวัสดีค่ะครูสุรัตน์อมรปิยพงศ์นะคะ จากครูสุรัตน์เนี่ยที่เป็นครูอยู่ที่นี่ก็ปีนี้ปีที่สามสิบสองนะคะในการเข้ามาทำงานอยู่โรงเรียนนารีวุฒินะคะอันดับแรกเลยความประทับใจก็คือโรงเรียนนะคะตอนเข้ามาครั้งแรกเลยจะสัมผัสได้ถึงความสะอาดความร่มเย็นความน่าอยู่นะคะแล้วก็สัมผัสได้ถึงความความสงบนะคะส่วนคณะซิสเตอร์ที่สร้างความประทับใจให้กับคุณครูก็คือ ท่านซิสเตอร์ทุกท่านเลยตั้งแต่ผู้อบรมคณะแรกๆจนถึงปัจจุบันนะคะสิ่งที่ท่านให้กับพวกเราก็คือความเป็นกันเองให้ความรักให้การดูแลนะคะเหมือนกับเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวอันนี้เราก็สามารถที่จะเอาความรักความอบอุ่นเนี้ยไปแผ่ได้ถึงครอบครัวของเราได้ด้วยนะคะ คณะครูเพื่อนครูของเราทุกคนเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องลักษณะการทำงานเราก็อยู่กันแบบ ทำงานร่วมร่วมกันด้วยความสามัคคีเป็นทีมนะคะให้ความร่วมมือช่วยเหลือกันไม่มีการแบ่งแยกนะคะแล้วก็จะเห็นถึงความสำเร็จของงานต่างๆเราทำกันด้วยด้วยความร่วมมืออย่างดีส่วนนักเรียนเนี่ยเป็นความประทับใจตั้งแต่สอนมาเนี่ยนะคะจะอันนี้โดยรวมจะสัมผัสได้ก็คือว่านักเรียนนารีวุฒิเนี่ย แรกๆอันดับหนึ่งเลยก็คือเวลาบอกสอนอะไรเนี่ยสอนง่ายบอกง่ายนะคะถึงแม้จะมีเด็กเด็กดื้อๆบ้างแต่ก็ไม่ได้ดื้ออะไรมากมายก็ยังบอกยังสอนกันได้ถือว่านักเรียนนารีวุฒิที่เป็นศิษย์เก่าที่จบไปนะคะเมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ยังเห็นถึงความน่ารักยังมีความเป็นนารีวุฒิอยู่ในตัวอยู่นะคะนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนจนถึงรุ่นปัจจุบันก็ยังยัง ชอบในความเป็นเด็กนารีวุฒิอยู่นะคะนั้นก็ภูมิใจในความเป็นครูนารีวุฒินะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชยานิตนะคะ ครูชยานิตเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนนารีวุฒิก็หลายปีแล้วนะคะ รู้สึกประทับใจกับการที่ อยู่โรงเรียนนารีวุฒิได้รับการอบรม จากคณะซิสเตอร์ แล้วก็ยังมีเพื่อนครู นักเรียนที่น่ารักทุกคน เราอยู่กันด้วยความสุข ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหมือนพี่เหมือนน้อง และก็ประทับใจอยู่อย่างหนึ่งคือ เราได้อบรมสั่งสอนนักเรียน เมื่อนักเรียนจบออกไปแล้ว นักเรียนบางคนก็กลับมาเป็นครู แต่ก็ยังไม่ลืมคำที่เราเคยอบรมเขาไว้ เขาก็ยังมาใช้ในชีวิตครูจนถึงปัจจุบันนี้ นะคะ รู้สึกประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือโรงเรียนของเราเนี่ยร่มรื่น น่ารัก ให้ความเป็นกันเอง โดยเฉพาะนักเรียนนะคะ ก็น่ารักทุกคน
สวัสดีค่ะ คุณครูอาจารีนะคะ อยู่นารีวุฒิมา สิบเก้า ปีแล้วนะเป็นนักเรียนด้วยอีก หก ปี คุณครูมี น้องๆศิษย์เก่ามากมายเลยค่ะ ครูไก่ครู คลินทิพย์ครูอ้อมครูพึ่งครูจันทิมานะคะ ความรู้สึกตรงนี้นะคะ รู้สึกผูกพันกับที่นี่มาก รู้สึกผูกพันกับซิสเตอร์ สมัยที่ซิสเตอร์เมเดย์แข็งแรงวิ่งตามพวกเราเอาใจใส่ดูแลวันคริสต์มาสนี่ซิสเตอร์วิ่งตามเพื่อจะดูความเรียบร้อยของพวกเราในสมัยนั้น ซึ่งปัจจุบันซิสเตอร์ก็ยังอยู่กับเรา ซิสเตอร์ท่านอื่นก็มาดูแลรับช่วงต่อ อันนี้ความรู้สึกตรงนี้คุณครูเข้าใจว่าที่อื่นไม่มีนะคะ ที่จะติดตามพวกเราในทุกที่ให้กำลังใจ ให้ความรัก เวลาที่เศร้าซิสเตอร์จะสังเกตได้เดินมาพูดคุย คุณครูมาหา คุณครูเรียกคุย จนทำให้รู้สึกว่าคุณครูมีบ้านอีกหลังหนึ่งก็คือบ้านนารีวุฒิ ครูเชื่อว่าเด็กๆก็จะรักบ้านนารีวุฒิเหมือนที่คุณครูรู้ เขาเอ่อคุณครูรู้สึกนะคะ ความในใจตรงนี้ นะคะ ไม่สามารถจะอธิบายได้ภายในเวลาหนึ่งนาที แต่ครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ย รู้สึกเหมือนคุณครู และ เข้าใจได้ว่าทุกคนก็รักโรงเรียนเหมือนคุณครู รักซิสเตอร์ รักคุณครู อยากให้เด็กๆเป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูนิรันดร์รัตน์สิริรัศมีนะคะ ซึ่งเนื่องในโอกาสวันกตัญญูปีนี้ ดิฉันได้ทำงานที่โรงเรียนนารีวุฒิครบ สาม ปีแล้วนะคะ ดังนั้นดิฉันขอขอบพระคุณคณะซิสเตอร์ที่ให้โอกาสดิฉันได้เข้ามาทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะคะ มอบความรักความเอาใจใส่กับดิฉันเสมอมา และทั้งนี้นะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะ ที่มีความรักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีมิตรภาพที่ดีให้กันตลอดมานะคะ สุดท้าย ขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่มีความตั้งใจเรียน และสนับสนุนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพและเต็มที่ในทุกๆคาบเรียนนะคะ และหวังว่า นักเรียนทุกคนนะคะ จะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และคุณครูทุกท่านต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ ใหญ่ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ขอบรั้วและริมทางเดิน ต้นหญ้าอยู่ในสนาม บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ